วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะมารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะรถกระบะนะคะผ่อนถูกไม่น้อยนะคะวีโก้แชมป์โฉมปี สองพันสิบสาม นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ตัว E นะคะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะมาพบกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะเช่นเคยวันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะมารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมารีมาชมกันนะคะกับรถกระบะนะคะผ่อนถูกไม่น้อยนะคะสำหรับลูกค้า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะยังชื่นชอบแล้วก็ยังตามหากับกระบะวีโก้แชมป์นะคะโฉมปี สองพันสิบสาม นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ตัว E นะคะไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนหกพัน กว่ากิโลเมตรซึ่งเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะทะเบียนจากเจ้าของเดิมยังไม่ได้ถอดป้ายกรอบออกเลยนะคะตัวนี้นะคะราคานะคะยังไม่ได้ลงมาเลยนะคะรอราคาก่อนนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินแจ้งไว้ใต้คลิปเลยนะคะแต่ว่าถ้าฟรีดาวน์ราคาเริ่มต้นจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ฟรีดาวน์เดี๋ยวเรามาดูความสวยความเดิมกันนะคะคันนี้น่าสนใจขนาดไหนเนาะ มาดูกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะสภาพรถก็คือสภาพเดิมๆรถยังไม่เคยผ่านการชนไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำเนาะ ไฟหน้า ไฟตัดหมอก กระจังหน้านะคะจะได้ของเดิมทั้งหมดจะได้ของสภาพเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะคะสภาพสวยมากนะคะสีนี้เขาก็เรียกว่าสีบอลเงินนะคะสีบอลเงินนะคะตัวนี้ใครที่สนใจใครที่ต้องการก็รีบติดต่อเข้ามานะคะคันนี้ เอฟ ซี คันไหนคนไหนรอคอยและต้องการจริงๆนะคะก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือว่าการออกรถที่ฟรีดาวน์นะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในส่วนตัวนี้นะคะได้รถสภาพสวยขนาดนี้นะคะ ก็อดใจไม่ไหวแน่นอนนะคะเพราะว่ารถสภาพสวยขนาดนี้พอมีเข้ามาแล้วใครที่ไวคนนั้นก็ได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนใครที่ช้าอาจจะหมดสิทธิ์นะคะ สภาพรถสวยเดิมมากนะคะรถไม่ช้ำทั้งภายนอกภายในนะคะที่น้องตากล้องแพนให้ดูอันนี้ก็คือรถที่สภาพเดิมนะคะจากเจ้าของเดิมทั้งหมดนะคะขนาดหลอดไฟยังสวยๆใสๆอยู่เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ คิ้วโป่งซุ้มล้อนะคะซึ่งติดมาจากโรงงานนะคะจากเจ้าของเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของยางก็ได้เป็นยางของบิสโตนนะคะได้ยางของบิสโตนเลยนะคะยางได้มาพร้อมกับยางปีสองพัน ปีสองพัน ไหนไหนเอ่ยปีสองพันสิบแปดนะคะได้ยางปีสองพันสิบแปด แม็กเดิมนะคะแม็กที่ สภาพที่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะสภาพภายในใต้ซุ้มล้อก็สภาพเดิมทั้งหมดนะคะตรงนี้ให้ให้เห็นกันชัดๆเลยรถยังไม่เคยผ่านการดัดแปลงนะคะอันนี้คือสภาพรถเดิมๆแล้วก็ถัดมานะคะรอบตัวรถนะคะ รอบตัวรถก็สภาพสวยเดิมรถไม่ช้ำนะคะพร้อมใช้งานทั้งหมดรวมไปถึงบันไดทางขึ้นนะคะแล้วก็สภาพต่างๆนะคะก็คือแค่ล้างทำความสะอาดก็สามารถตั้งขายได้แล้วนะคะรถคันนี้สภาพสวยเดิมน่าใช้งานมากนะคะคุ้มค่าแน่นอนนะคะกับลูกค้าคนที่อยากออกรถในช่วงสิ้นปีนี้นะคะยังทันอยู่เนาะก่อนจะหยุดยาวนะคะเจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลรักษาดีนะคะสังเกตจากสภาพรถนะคะก็ไม่ช้ำไม่เอ่อ ไม่ช้ำแล้วก็ไม่โทรมนะคะสภาพยังพร้อมใช้งานสภาพยังใหม่ๆกริบๆอยู่เลยนะคะรวมไปถึงที่เปิดประตูอ่าเปิด อ่าที่เปิด ประตูแบบเป็นแบบโครเมียมนะคะตัวนี้ สวยมากนะคะอ่ามาดูในส่วนของล้อหลังนะคะ มาดูในส่วนของล้อหลังกันบ้างนะคะล้อหลังนี้ก็เหมือนกันนะคะสภาพแม็กก็อยู่ในสภาพเดิมสภาพสวย สภาพที่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีรอยบุบสลายนะคะ ตรงนี้แล้วก็ใต้คัสซีตรงที่ ตัว เลขตัวถังนะคะก็อยู่ในสภาพเดิมสภาพสวยสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะเพราะว่ารถไม่เคยผ่านการดัดแปลงมาใดๆเลยนะคะให้ดูกันชัดๆเลย เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะคะแล้วก็ เอฟ ซี น้องจ๋าคนไหนที่รอคอยคนไหนที่อยากได้คนไหนที่ชื่นชอบกับ Toyota Vigo Champ นะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เช่นกันเนาะเพราะว่าสภาพรถก็ใหม่ๆไม่ก็แค่ หนึ่งแสนหกพัน กว่ากิโลเมตรนั่นเองนะคะได้รถสภาพสวยสภาพเดิมสภาพเดิมโรงงานสภาพเดิมป้ายแดงแบบนี้ คุ้มแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของ ไฟท้ายกันบ้างนะไฟท้ายนี่ก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ก็คือรถทุกคันที่เรารีวิวให้ดูนะคะจะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำจะเน้นขายสภาพเดิมนะคะมีจุดตรงไหนที่พอแก้ไขได้เราแก้ไขให้นะคะแต่รับรองรับประกันไม่มีผลกระทบต่อห้องเครื่องแน่นอนนะคะแล้วก็สัญลักษณ์นะคะตัวนี้นะคะไฮลักซ์ตัว E นะคะคันนี้น่าจะออกจากโตโยต้าบัสนะคะสัญลักษณ์บัสยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะแล้วก็คำว่าโลโก้ Vigo Champ นะคะอยู่ที่เดิมชัดเจนทั้งหมดนะคะรวมไปถึงบันไดทางขึ้นนะคะหรือว่ากันชนก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ สภาพสวยมาก อ่ะเดี๋ยวเรา ดู liner กันบ้างนะคะสภาพ liner จะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ นี่คือสภาพ liner ที่รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะสภาพ liner เพิ่งเข้านะคะสังเกตนะคะจะไม่มีรอยแตกรอยร้าวจะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยผุรอยพังนะคะอันนี้คือสภาพรถเดิมๆจริงๆที่น้องจ๋าพยายาม present ให้ดูแล้วก็ให้เห็นนะคะถ้าใครอยากมาเจอรถตัวจริงก็มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์ที่เปิดทุกวันนะคะรอยน็อตเม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะไม่มีรอยขันไม่มีรอยโป๊สีไม่มีรอยพ่นสี อันนี้ก็บ่งบอกให้เห็นว่ารถยังไม่เคยผ่านการชนไม่เคยผ่านการแก้ไขก็แสดงว่ารถสภาพเดิม นะคะชัดเจนเลยดูกันง่ายๆนะคะเราไม่ยอมแมวขายอยู่แล้วนะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของรอบด้านฝั่งซ้ายนะคะเห็นไหมเอ่ยสภาพรถก็จะยังสวยๆนะคะไม่มีรอยก็อาจจะมีเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแค่ขัดสีก็น่าจะออกทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับรอยนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนี่โอ้โหภายใน ภายในว้าวมาก สภาพภายในค่อนข้างใหม่นะคะลูกค้า ค่อนข้างจะใหม่เลยเพราะว่าเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะก็ผ่านการใช้งานไปประมาณ เก้า ปีนะคะผ่านการใช้งานไป เก้า ปีแต่ว่าสภาพเนี่ยก็ถือว่า ยังไม่ช้ำนะคะแล้วก็ไม่เก่ามากเลยจากเจ้าของเดิมนะคะดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัว E แต่ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะตัวนี้นะคะมาอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะเป็นไมล์ที่ไม่ได้ผ่านการกอนะคะเครื่องยนต์ก็แน่นๆหนึบๆนะคะทนๆอยู่เลยนะคะฟังก์ชันก็พับกระจกก็พับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะสำหรับฟังก์ชันนะคะ ประตูนะคะก็เปิดกว้างขวางนะคะนั่งสะดวกสบายนะคะสภาพเบาะก็เดิมๆอันนี้นะคะดูก็รู้เลยว่าเป็นของเดิมโรงงานทั้งหมดจริงๆนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะเพราะว่าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะตรงนี้ก็สามารถทำได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราก็ให้น้องตะกล้องแพนให้ดูสภาพเบาะกันต่อนะคะสภาพเบาะก็อยู่ในสภาพเดิมสภาพสวยนะคะสภาพเดิมสภาพสวยมากเลยนะคะในเบาะนี้ก็เป็นเบาะเดิมโรงงานเป็นเบาะ กำมะหยี่นะคะนั่งนุ่มสะดวกสบายนะคะโอ้โหแอร์ยังเย็นๆอยู่เลยนะคะสุดยอดเลยรถคันนี้สวยนะคะรวมไปถึง headroom นะคะหรือว่าแผงประตูนะคะวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็คือพร้อมใช้งานทั้งหมดสภาพไม่ช้ำสภาพไม่เก่าสภาพไม่ทรุดไม่โทรมเลยนะคะอันนี้คือของจริงนะคะของจริงแล้วก็รีวิวตามความจริงรีวิวให้เห็นไปพร้อมๆกันเพราะว่า น้องน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยโดนเรียกบอกว่ารีวิวรถให้หน่อยนะคะก็คือรถนี้เพิ่งเข้ามานะคะน้องจ๊ะจ๋าก็เห็นพร้อมลูกค้าวันนี้เลยเพราะว่าเพิ่งเข้ามาจอดจริงๆนะคะอันนี้ไม่ได้โกหกเลยนะคะพอรีวิวปุ๊บนะคะ ด้นสดเลยนะคะไม่มีบทเลยนะคะบอกเลยนี่เห็นพร้อมๆกันจริงๆอ่ะ นี่คือสภาพเครื่องยนต์ที่รถเพิ่งเข้ามาจอดแล้วก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะเป็นเชื้อเพลิงนะคะดีเซลล้วนเครื่อง สองจุดห้า นะคะก็คันนี้ไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนหกพัน เจ็ดร้อย เอ้ย หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตรนะคะแต่ดูสภาพเครื่องยนต์ก็คือจะสภาพเดิมๆสภาพสวยสภาพแน่นสภาพหนึบนะคะทั้งหมดน่าใช้งานมากๆเลยนะคะใครที่เป็น เอฟ ซี น้องจ๋าใครที่เป็น เอฟ ซี บริษัทเพชรยนต์นะคะก็ดูกันชัดๆไปเลยว่าเรานะคะขายรถเดิมขายรถสวยคุณภาพดีนะคะสภาพคัดเกรดนะคะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่ารถไม่เคยผ่านการชนเลยแม้แต่คันเดียวนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้า Toyota นะคะ Vigo Champ นะคะปี สองพันสิบสาม สองจุดห้า ตัว E นะคะ ราคายังไม่มาเดี๋ยวบอกไว้อยู่ใต้คลิปนะคะแต่ว่าคิดคาดว่าน่าจะพอเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะคะโฉมนี้รุ่นนี้นะคะก็เรทอยู่ที่ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามช่องเพชรยนต์ให้ถึง แปดหมื่น ซับให้ได้นะคะก็เพื่อนกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์แล้วก็น้องเซลล์ทุกๆท่านแล้วก็ ทีมงานของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ